สวัสดีครับ Football Ringside ใกล้ชิดกว่าใครในเรื่องฟุตบอลครับวันนี้พบกับผม Mister แห้วครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขันฟุตบอลนะครับซึ่งวันนี้ คืนวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนมีการแข่งขันด้วยกันหลายคู่ทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับมีเตะกันสองคู่ด้วยกันครับคืนนี้ ทางด้านของคู่เอกครับ แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เกมนี้วิลล่าก็ยังไม่ได้ทางด้านของแจ็คเกลิตนะครับมิดฟิลด์กัปตันทีมหายเจ็บกลับมาครับคาดว่าจะกลับมาซ้อมได้กับทีมในช่วงปลายเดือนนี้แหละครับเกมนี้ก็ยังพลาดการลงสนามต่อไป ขณะที่เตเซเก้ครับตัวรุกชาวอียิปต์มีปัญหาบาดเจ็บนะครับนั่นก็ทำให้อันวาเอลกาซี่ครับจะได้ลงเล่นแบบอัตโนมัติแหละครับในการช่วยงานกับโอลี่วัตกินนะครับราตาข่ายมาดูทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับเพิ่งจะผิดหวังนะครับพลาดแชมป์เอฟเอคัพไปนะครับเกมนี้ทางด้านของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็จะสั่งลูกทีมเรือใบสีฟ้าจัดเต็มเลยนะครับเพื่อที่จะทำคะแนนฉีกหนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปอีกนะครับตอนนี้เจอแมนยูไล่บี้มาเหลือแปดคะแนนแล้วความพร้อมของซิตี้ครับเกมนี้บรรดาผู้เล่นที่ถูกพักมานะครับใน เอฟ เอ คัพไม่ว่าจะเป็นเอเดสันจอห์นสโตนครับคายวอลเกอร์ยูคายกุนโดกันทางด้านของฟิลโฟเดนพวกนี้ครับก็จะกลับมาประจำการใน เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับริยาดมาเลสแต่ว่าข่าวร้ายของซิตี้ก็คือยังไม่น่าจะได้ทางด้านของเควินเดอบรอยน์กลับมาครับหลังจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับในเกมที่เจอกับทางด้านของเชลซีโอกาสความน่าจะเป็นในเกมนี้นะครับต้องบอกว่าซิตี้ต้องการที่จะล้างอายแน่นอนครับหลังจากที่พลาดท่าทำแชมป์ เอฟ เอ คัพหลุดมือไปนะครับ พวกเขาเป็นตัวเต็งแต่ว่าไปพลาดในรอบรองชนะเลิศมาในลีกก็ทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอยากจะนำทีมปิดจ็อบให้เร็วที่สุดแหละครับเพราะว่ายังมีถ้วยในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่ด้วยนะครับรวมถึงคาราบาวคัพรอบชิงที่จะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์มาเจอกับแอสตันวิลล่าที่ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะลอยตัวนะครับไม่ต้องไปดิ้นรนหนีตกชั้นอะไรความมุ่งมั่นตั้งใจต้องบอกว่าเป็นทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดีกว่าแน่นอนแหละครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ตามคาดครับไปดูพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่นะครับมีการแข่งขันในวันเดียวกันครับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็จะประเดิมกุนซือใหม่นะครับอย่างไรอันเมสันครับผู้จัดการทีมอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยครับวัย ยี่สิบเก้า ปีจะคุมบังเหียนไก่ในทองไปจนจบฤดูกาลนี้นะครับก็จะประเดิมงานแรกด้วยการนำทีมเปิดบ้านต้อนรับทางด้านของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับ ทางด้านของสเปอร์ครับสภาพความพร้อมก็ถือว่าตัวผู้เล่นยังสมบูรณ์ดีนะครับแนวรุกซนฮึงมินครับแฮร์รี่เคนอะไรก็น่าจะได้ประจำการเหมือนเดิมแต่ว่าน่าจับตาดู ว่าทางด้านของเดเล่อัลลีครับกองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษที่แทบจะไม่มีบทบาทเลยนะครับในยุคของโชเซ่มูรินโญ่จะถูกส่งลงสนามหรือเปล่านะครับเกมนี้ขณะที่ทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันครับก็เพิ่งจะพลาดท่าตกรอบมานะครับในฟุตบอล เอฟ เอ คัพไปพ่ายให้กับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับเกมนี้ครับทางด้านของราฟฮัสเซนฮูเทลนะครับก็ต้องพยายามที่จะปรับทีมมาหน่อยครับอาจจะมีการ rotation ผู้เล่นนะครับเนื่องจากใส่กันเต็ม max เลยครับในเกมตัดเชือก เอฟ เอ คัพที่ผ่านมา แนวรุกครับอย่างเชอดัมน่าจะกลับมาเล่นร่วมกับแดนนี่อิงนะครับหลังจากที่ ได้พักไปในเกมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ครับขณะที่ทีโอวอลคอตก็น่าจะถูกส่งลงสนามมากระชากขึ้นเกมทางริมเส้นแหละครับเพื่อเพิ่มสีสันเกมรุกให้กับนักบุญคู่นี้ครับความน่าจะเป็นของเกมทางด้านของสเปอร์ครับหลุดพ้นจากยุคของโชเซ่มูรินโญ่ก็คงไม่ต้องไปใส่ใจกับแท็กติกเกมรับอะไรมากแล้วนะครับเพราะว่าสเปอร์เป็นทีมใหญ่และก็เป็นฟุตบอลที่เล่นกันเกมรุกสนุกอยู่แล้วเกมนี้พวกเขาน่าจะเล่นกันแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นแหละครับแล้วก็มาเจอกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งช่วงหลังต้องบอกว่าฟอร์ม drop ไปเยอะเลยนะครับมีโอกาสที่สเปอร์จะประเดิมชัยชนะให้กับทางด้านของไรอันเมสันกุนซือคนใหม่ได้แหละครับส่วนฟุตบอลรายการอื่นๆที่มีเตะในคืนวันพุธนะครับก็มีอีกหลายลีกนะครับเราจะไปโฟกัสกันที่ลาลีกาสเปนแล้วกันครับคัดเลือกมาหนึ่งคู่ครับทางด้านของกาดิสจะเจอกับเรอัลมาดริดครับคู่นี้ครับทางด้านของเรอัลมาดริดฟอร์มฝืดมาสองนัดติดแล้วนะครับยิงประตูใครไม่ได้ครับเสมอลิเวอร์พูลมาศูนย์ต่อศูนย์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็เสมอกับเคตาเฟ่ทำให้พวกเขานี่ ไม่สามารถที่จะแซงแอตเลติโกมาดริดขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงเกมนี้สำคัญมากครับซีดีซีดานจะได้ผู้เล่นตัวหลักหลายๆคนกลับมานะครับราเฟลวารานตอนนี้หายป่วยจากโควิด สิบเก้า แล้วนะครับขณะที่ แผงมิดฟิลด์ครับก็จะได้ทางด้านคาเซมิโร่ครับพ้นโทษแบนกลับมาแล้วก็แนวรุกทางด้านของคาริมเบนเซม่าครับก็จะกลับมาเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงประสานงานกับทางด้านของมาโกเซนซิโอและก็วินิซิอุสจูเนียร์ในการล่าตาข่ายกาดิสทีมกลางตารางซึ่งต้องบอกว่าอาจจะไม่มีผล ลุ้นอะไรมากมายแล้วนะครับในซีซั่นนี้ก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆครับเป็นโอกาสดีครับที่เรอัลมาดริดจะบุกมาเก็บสามแต้มและก็น่าจะเป็นการระบายในเรื่องของเกมรุกด้วยนะครับอัดอั้นมาสองนัดยิงไม่ได้เกมนี้มีโอกาสที่จะยิงกาดิสสองประตูครับแล้วก็ไปปิดท้ายกันหน่อยกับฟุตบอลเกาโชเซเรียอานะครับทางด้านของยูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับปาม่าครับมาลายนะครับเพิ่งจะโอ้โหเสียท่ามาครับบุกไปแพ้อตาลันต้ามาศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมใหญ่ของเซเรียอานะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ครับเกมนี้มาเจอกับปาม่ารองบวยมีโอกาสที่ทางด้านยูเว่จะแก้หน้านะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาต้องพยายามที่จะรักษาอันดับในกลุ่ม top four ไว้ให้ได้ครับการลุ้นแชมป์น่าจะยากแล้วนะครับแต่ว่าการรักษาอันดับกลุ่ม top four ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทางด้านของยูเวนตุสแหละครับแล้วก็เกมนี้ก็ต้องลุ้นแหละครับว่าจะได้ทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดหายเจ็บกลับมาหรือเปล่านะครับถ้าโรนัลโดยังลงสนามไม่ได้ก็จะเป็นในส่วนของเปาโลดีบาล่าครับและก็ทางด้านอัลบาโร โมราต้าครับในการที่จะจับคู่ล่าตาข่าย ชื่อชั้นและก็ประสบการณ์ผู้เล่นต้องยอมรับว่าทางด้านของยูเวนตุสเหนือกว่าปาม่ามากทีเดียวครับมีโอกาสที่ยูเวนตุสจะล้างอายได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะทางด้านของปาม่าไปได้เกมนี้ชนะแน่นอนอยู่ที่จะจริงถึงสองประตูหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับเอาครับวันนี้ก็ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันสี่คู่นะครับก็ฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับน่าจะบุกไปชนะแอสตันวิลล่าได้ขณะที่สเปอร์ประเดิมในใหม่ก็น่าจะทำได้ดีครับในเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ส่วนลาลิก้าสเปนก็ชี้ชัดไปที่ทีมกำลังลุ้นแชมป์อย่างเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็เกาโชเซเรียอาก็มองว่ายูเวนตุสน่าจะคืนฟอร์มได้ครับก็อย่าลืมนะครับแฟนๆครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพจ Football Ringside ใกล้ชิดกว่าใครในเรื่องฟุตบอลครับก็จะมีบทวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขันฟุตบอลในแต่ละวันนะครับแล้วก็เรื่องราวสำคัญสำคัญข่าวสารประเด็นต่างๆให้ได้แลกเปลี่ยนทัศนะกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับก็พบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ